สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างสเปอร์สคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านจอห์นบรูค ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเจอปัญหานักเตะเจ็บเยอะเหมือนเดิมที่วืดแน่ๆคือรูเบน ดิอาส ออสการ์บ๊อบและโรดริโก เอร์นันเดส เช่นเดียวกับแจ็คกรีลิชกับมานูเอล อาคานยี่ก็ยังไม่น่าพร้อมรวมถึงต้องรอเช็คฟิตตัวหลักระหว่างราว 4-5 รายว่ามีใคร พร้อมช่วยทีมหรือไม่จึงไม่ค่อยเหลือทางเหลือหมากนักเตรียมส่งหน้าเดิมลงสนามหน้าเป้ายังคงฝากทีเด็ดไว้กับเออร์ลิงฮาแลนด์โดยมีอิลกายกุนโดกาและเควินเดอบรอยเป็นทีเด็ดจากแถว 2 มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนสเปอร์สกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้สเปอร์สเจอข่าวไม่สู้ดีภายหลังที่โรดริโกเบนตานกูกองกลางทีมชาติอุรุกวัยเจอโทษแบนยาว 7 เกมฐานเหยียดชั่วชาติ ผสมลงกับวินซงโอแด ริชาริซอน และมิกกี้ฟานเดเฟนที่มีอาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีคือกองหลังตัวหลักอย่างคริสเตียน โรเมโรมีลุ้นผ่านความฟิตลงช่วยทีมขณะที่แดนบนเตรียมส่งเบรนแนนจอห์นสัน โดมินิกโซลันกี้กับซอนฮึงมินประสานงานร่วมกัน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทีม โดยเอเดซอน โมราส ริโก ลูอิส มานูเอล อาคานยี เนธาน อาเก ยอสโก วาดิโอน มาเตโอ โควาซิต เบร์นาโด ซินวา อิลกาย กุนโดกาน เควิน เดอบรอย ซินวินโย เออร์ลิง ฮาแลนด์ สเปอร์สจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยกูเยลโม วิคาริโอ เปโดร ปอโร ราดู ดรากูซิน คริสเตียน โรเมโร เดสตินี อูโดกี เดยาน คูเลสกี โรดริโก เบนตันกู ปาปซา เบรนแนน จอห์นสัน โดมินิก โซลันกี ซอนฮึงมิน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 8 ประตู แมนซิตี้กำลังเมาหมัดหลังจากแพ้4เกมติดต่อกันแต่พอเข้าใจแม้เป็นการพ่ายนอกบ้านทั้งหมด แต่ก็ผิดวิสัยต่อทีมอย่างพวกเขาจริงอยู่ว่าได้กลับมาเฝ้าบ้านเป็นหนแรกในรอบเกือบ1เดือนแรงจูงใจสูงแน่นอนทว่าสภาพทีมก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีแม้พักเบรกเกือบ2สัปดาห์แถมเกมลีกหลังฟีฟ่าเดย์ผู้เล่นมักจะออกลูกซึมขณะที่สเปอร์สพ่ายนอกบ้านถึง3จาก4นัดล่าสุดแต่สกอร์หวุดหวิดตลอดและครั้งสุดท้ายที่ไก่เดือยทองยกพลแพ้เกิน2เมตรต้องย้อนไปปะถึงปลายซีซั่นที่แล้ว ดังนั้นออกมาเจอเรือใบช่วงขาลงแถมตัวเจ็บเยอะ คาดว่าสเปอร์แพ้ไม่ขาด เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์สจะชนะอยู่ที่ 20% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะสเปอร์สไปด้วยประตู1-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ